ที่การงานของมึงเนี่ยทำไมมึงไม่ไปดูล่ะ ฮะหรือว่ามีลูกน้องเยอะส้นตีนเถอะจะไปอุปโลกตัวเองนะว่าไปวางหมากวางแผนวางนะตัวเองไปเดินคุมงานมึงจะไปคุมงานได้ยังไงมึงต้องคุมเนี่ยหน้าจอนะครับคุมแต่หน้าจอนะครับคุมว่าใครจะจ้างกูว่าใครกูจะไปด่าใครกูจะได้ตังค์บ้างเอาไหมนะครับ แล้วก็พวกสนับสนุนนะครับเขาบอกนะครับถ้าคุณถอย กดยกเลิกติดตามของคนกลุ่มนี้ได้นะครับ
ส่วนท่านที่คอมเมนต์นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ ที่อย่างล่าสุดเนี่ยมาบอกว่า ให้ลบออก แล้วก็ให้ถอนการติดตามนะครับแล้วใครถอนแล้วให้ไปคอมเมนต์บอกว่าถอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวครับ FC คนนี้นะใจต้องตึงถึงครับใจต้องใหญ่กว่าปอดนะครับใจต้องใหญ่กว่าปอด
ผมอยู่ของผมดีๆเงียบผมไปทำคลิปอย่างอื่นโอ้ยผมไม่ได้มาวนมาเวียน เกือบครึ่งปีท่านผู้ชมก็สังเกตเห็นไหมครับนะครับไม่มาวนมาเวียนมาทำแบบไอ้นี่นะครับไอ้กรรมกรก่อสร้างนะครับ ไม่ได้มาทำแบบนี้เลยอันนี้นะครับก่อสร้างนะครับแต่ว่าก่อสร้างนะครับถ่ายทอดสดโอ้โห ได้ทุกวี่ทุกวันวันละหลายชั่วโมงนะครับ หน้าที่การงานของมึงเนี่ยทำไมมึงไม่ไปดูล่ะ ฮะหรือว่ามีลูกน้องเยอะส้นตีนเถอะจะไปอุปโลกตัวเองนะว่าไปวางหมากวางแผนวางนะตัวเองไปเดินคุมงานมึงจะไปคุมงานได้ยังไงมึงต้องคุมเนี่ยหน้าจอนะครับคุมแต่หน้าจอนะครับคุมว่าใครจะจ้างกูว่าใครกูจะไปด่าใครกูจะได้ตังค์บ้างเอาไหมนะครับ แล้วก็พวกสนับสนุนนะครับเขาบอกนะครับถ้าคุณถอย กดยกเลิกติดตามของคนกลุ่มนี้ได้นะครับ คุณจะ เขาเรียกว่าไม่โดนคดีแต่ผมเอาแล้วนะผมเตือนนะถึงใครก่อนผมไม่รู้หรอกแต่ว่า ผมเห็นคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์หนึ่งที่แบบ มันหนักนะครับไอเอาหนักๆก่อนไอส่วนหลังๆนะครับผมจะบอกให้นะ ถอยออกมาได้นะครับกลับมาเป็นคนอย่าเป็นควายเพราะว่าคุณกินข้าวไม่ได้กินหญ้าปล่อยให้ไอ้หนุ่มก่อสร้างมันกินหญ้าคนเดียวนะครับ
ส่วนท่านที่คอมเมนต์นะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ ที่อย่างล่าสุดเนี่ยมาบอกว่า ให้ลบออก แล้วก็ให้ถอนการติดตามนะครับแล้วใครถอนแล้วให้ไปคอมเมนต์บอกว่าถอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัวครับ FC คนนี้นะใจต้องตึงถึงครับใจต้องใหญ่กว่าปอดนะครับใจต้องใหญ่กว่าปอด <laughs> ตอนแรกวางแผนจะเดินทางไปอีสานนะครับนี่จริงๆนะครับ จะเดินทางไปอีสาน แต่สัญญากับ FC ว่าอย่างนี้ ก่อนเดินทางไป ไอ้ดำบูโด ต้องฟ้องตรงให้ได้ก่อน <laughs> ไอ้ดำบูโด ต้องฟ้องตรงให้ได้ก่อนครับ ฟ้องตรงให้ได้สักหนึ่ง แจ้งความผ่านโรงพัก อีกสักหนึ่ง สวัสดีครับคุณบุญเอื้อคุณพัชนีคุณดุดดา คุณสมชาย มีการขู่มานะครับการคอมเมนต์นะครับบอกวันนี้จัด 10-20 คนนะครับ อย่ากลัวครับอย่ากลัวครับ และสัญญากับ FC นะครับก่อนที่นิรนามจะเดินทางไปภาคอีสาน สัญญากับ FC ว่าการฟ้องตรง ต้องยื่นให้จบก่อนครับ การฟ้องตรงต้องยื่นให้จบก่อนครับ ใครคือผู้โชคดีไม่รู้ แต่ฟ้องตรงรอบนี้2ครับ1 2เนี่ยที่เอามาใช้ นี่1 2เนี่ย1เนี่ยฟ้องตรง1ก่อนไปอีสานแจ้งความผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจ1นะครับแล้วก็ ทยอยมาอีก2ทยอยมาอีก2แล้วก็ไอ้นี่อีก2ไอ้นี่อีก2นี่ฟ้องตรง1แล้วก็เก็บสำรองไว้1นะครับเก็บสำรองไว้1 <laughs> ช่วงก่อนไปอีสานเนี่ยกระสุนมันจะลั่น2นัดนะครับกระสุนมันจะลั่น2นัดนะฮะ อย่าใช้คำว่าสาบานสัญญากับ FC ก็แล้วกันนะครับไอ้ดำบูโดสาบานกับ FC ว่า ไม่ได้ฟ้องตรงให้สำเร็จก่อนจะไม่ขึ้นไปครับ จะไม่ขึ้นไป นะฮะ จริงๆนัดกับอัยการไว้ อังคารนะครับอังคารบ่ายจะขอเลื่อนถ้ายังไม่เสร็จแต่ถ้าเสร็จทันจะเดินทางก่อนนะครับ13จะไปเพชรบูรณ์ครับ แล้วจะดูวัดกันใคร ยืนระยะได้มากกว่ากัน <laughs>
13 จะไปเพชรบูรณ์ครับ แล้วจะดูวัดกัน ใคร ยืนระยะได้มากกว่ากัน <laughs>
หน้าที่ของใครหน้าที่ของมันอยากจะไปด่าใครก็เชิญไปด่านะครับอย่าไปเชิญเรียนเชิญ ผู้นั้นผู้นี้ออกไปด่าช่วยนะครับอาชีพที่สุจริตแล้วก็ ไม่มีใครด่าไม่มีใครว่านั่นก็คืออาชีพของแต่ละคนเนี่ยนะครับ ประกอบไปเถอะอันไหนก็ตามแต่ครับที่มันไม่เดือดร้อนประชาชนนะครับไม่ใช่ว่าปากบอกเป็นโอ้โหนักธุรกิจก่อสร้างนะครับ แต่นะครับมาก่อสร้างในโลกโซเชียลมันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่นะครับมึงก่อสร้างน่ะแต่ว่ามึงอยู่ ในรูมืดๆน่ะมึงไม่ออกไปดูบ้างหรือว่าคนงานมึงเนี่ยมันจะแอบเซิงกันนะครับหรือว่าหลอยเอาสว่านไฟฟ้าหรือว่าหลอยเอาเครื่องมือของมึงหรือว่าขายหรือว่า ไปจำนำหมดแล้วแต่ว่าอุปโลกตัวเองขึ้นมาว่าตัวเองนะครับมีธุรกิจหน้าที่ทำนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับอย่าหลอกตัวเองนะครับหลอกคนอื่นก็พออย่าหลอกตัวเองนะครับกูไม่เชื่อหนังหน้ามึงหรอกนะครับถ้ามึงมีธุรกิจจริงเนี่ยนะครับมึงไม่มาทำแบบนี้หรอกนะครับไม่มา พร่ำแล้วก็มารับจ้างด่านะครับทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองนะครับ เรื่องของตัวเองก็ดำเนินไปสิแต่เรื่องของคนอื่น เสือกรับจ้าง ด่าแล้วเป็นยังไงล่ะ เป็นยังไง อย่าผ่อนกันแล้วกันนะไอ้พวกคนรวย มึงอย่าผ่อนกันแล้วกันนะมึงอย่าผ่อน รวยนักรวยหนาคงไม่ผ่อนหรอกมั้ง ประกาศเข้าไป ว่าโดนคดีตรงโน้นตรงนี้ การประกาศของพวกมึงเนี่ย มันก็เท่ากับการประกาศหาคนมาช่วยเหลือนั่นแหละ
3 4โอ้โห ไม่หวาดไม่ไหวครับ วันๆไม่ได้ทำอะไรเลยครับ FC ครับ เนื้อนานน่าสงสารครับ เบี้ยน้อยหอยน้อยแม่แบ่งมรดกมาให้หน่อยหนึ่ง ที่ประมาณแมวดิ้นตายนะครับ ทำยังไงรู้ไหมครับ เอาโฉนดนะครับ ไปจำนำไว้ก่อนครับ
การประกาศของพวกมึงเนี่ย มันก็เท่ากับการประกาศหาคนมาช่วยเหลือนั่นแหละ
13จะไปเพชรบูรณ์ครับ แล้วจะดูวัดกันใคร ยืนระยะได้มากกว่ากัน <laughs>